เจริญธรรมสำนึกดีท่านผู้รับชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศ ของในโครงการ ส่งเสริมจริยธรรมและคุณธรรมนะคะ จากโรงเรียนขวาวใหญ่วิทยาจังหวัดสุรินทร์เจริญธรรมค่ะเด็ก
เจริญธรรมค่
เจริญธรรมค่ะ
ๆค่ะน้องอะไรบ้างเอ่ยอยู่ชั้นอะไร
ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเบียร์นะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวณัฐริกาศิตศักดิ์ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
อืม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อโมนะคะ ชื่อนางสาวศรีรานีเหมือนดีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะมาตรงนี้คือรู้สึกยังไงว่าครูจะพามาเอาความรู้สึกที่อยู่โรงเรียนดิ
ค่ะ ตั้งแต่ที่ครูได้ไปนำเสนอที่โรงเรียนนะคะ ก็คืออยากมาดูอยากมาสัมผัสมากๆเลยค่ะ
อืมมันโดนตรงไหนล่ะคะถึงอยากมา
ก็คือครูบอกว่าที่นี่กินมังสวิรัติค่ะ
ในตอนนั้น
ก็คืออยากลองค่ะ
อ๋อโดนเรื่องมังสวิรัติใช่ไหมคะแล้ว น้องน้องอะไรนะคะ
ตอนแรกก็ น้องน้องโมค่ะชื่อโม
น้องโมน้องเบียร์นะคะค่ะน้องโมล่ะคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกตอนครูไปนำเสนอที่โรงเรียนก็แอบกังวลค่ะว่าจะอยู่ได้ไหมจะกินได้ไหมก็พอมาถึงก็กินได้ค่ะอยู่ได้ดีด้วยค่ะ
อืมแล้วที่พักที่หลับที่นอนล่ะลูก
ก็ดีนะคะ พี่เลี้ยงก็ดูแลดีมากเลยค่ะ ไม่ขาดตกบกพร่องเลยค่ะ
พี่เลี้ยงที่เป็นนักเรียนน่ะนะรุ่นพี่อะนะอ๋อโอเคค่ะแล้วมาแล้วกิจกรรมไหนที่ที่รู้สึกว่ามันยากลำบากสำหรับหนู
ใช่ค่ะ
เอ่อถ้าสำหรับหนูหนูน่าจะเป็นกิจกรรมแบบสุดท้ายเลยค่ะที่คือการนำเสนอก็หนูก็แอบกังวลว่าเรา จะอ่าปฏิบัติได้ไหมเราจะอะไรได้ไหมแต่พอได้นำเสนอก็ทำได้ค่ะ
อ๋อ อืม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 เป็นกังวลว่าเรานำเสนอไปกลัวว่าจะบาปว่างั้นเถอะว่าเอ๊ะเรานำเสนอไปแล้วเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอเคค่ะน้องเบียร์ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ
ที่หนูกังวลอืม
แต่ของหนูนะคะก็ไม่มีอะไรยากลำบากค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนชอบทำค่ะ
อืม
ชอบลองค่ะ
อืมไม่ไม่ค่อยรู้สึกว่าไม่ยากลำบากในกิจกรรมที่พาค่ะแล้วว้าวว้าวกิจกรรมไหนล่ะคะเป็นพิเศษ
ค่ะ ชอบกิจกรรมผลิตน้ำยาซักผ้าค่ะ เพราะว่าที่บ้านหนูนะคะชอบ
อืม
ซักผ้าแล้วตากในร่มค่ะ แล้วมันจะมีกลิ่นอับ แล้วหนูก็เลยว้าวตรงนี้ก็คือ
อืม
ได้ลงมือทำเองค่ะ แล้วก็
อืม
จะได้นำไปลองใช้ที่บ้านด้วยค่ะ
อืมจะได้ลองใช้ที่บ้านด้วยแล้วน้อง
น้ำยาอเนกประสงค์เหมือนกันค่ะเพราะว่าน้ำยาอเนกประสงค์เนี่ยทำได้หลายอย่างเอาไป สเอาไปล้างจานเอาไปถูพื้นเอาไปเช็ดกระจกทำได้หลายอย่างเลยค่ะก็เลยประทับใจตรงนี้ค่ะว่าสิ่งเดียวแต่ทำได้รวบรวบเดียวหมดเลยค่ะ
อืม ค่ะแล้วโรงเรียนในฝันนะคะที่หนูอยากจะบอกบอกได้มากกว่าหนึ่งอย่างที่หนูอยากให้เป็น ที่ที่ที่อาจจะถอดรหัสจากที่นี่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนในฝันนะคะคือ หนูนะคะได้ไปปรึกษากับท่านปรึกษากับท่านสมณะฟ้าไทยนะคะ ก็คือต้นทองหลางค่ะ คือ สภาพ โรงเรียนนะคะ ก็คือมันเป็น แนวถ้าถึงหน้าร้อนมันก็จะร้อนมากๆค่ะ แล้วก็คือชอบตัดต้นไม้กันด้วย ถ้ากลับไปถึงโรงเรียนนะคะ หนูก็จะซื้อจากท่านสมณะฟ้าไทยนะคะ สักสองต้นค่ะ เอาไปปลูกที่โรงเรียนค่ะ ท่านบอกว่าถ้าถ้าจะเอากลับโรงเรียนก็คือต้องไปหาท่านท่านจะให้ค่ะ ขยะสดเหรอคะ
เออมันขยะสดกับต้นทองหลางอืม
ก็คือ น้องๆก็ได้ช่วยกันแยกขยะค่ะ ก็คือมีพี่เลี้ยงอะค่ะ ช่วยบอกว่านี่คือขยะที่ขายได้แล้วก็ขายไม่ได้ค่ะ
แล้วขยะสดนะคะ
ขยะสดก็คือแยกไว้ต่างหากค่ะ แล้วก็นำไปทำปุ๋ยได้ค่ะ ให้กับต้นไม้
ค่ะ ก็อยากให้พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ ได้มาลองอบรมมาเที่ยวที่นี่ค่ะ มี เอ่อเรื่องราวมากมาย มีเรื่องอะไรให้ศึกษามากมายค่ะ ทั้งศีลธรรม บางทีพี่ๆอาจจะอยากมาเล่นน้ำตกก็มาเล่นที่นี่ได้ค่ะ อยากไม่เคยลองอาหารมังสวิรัติก็มาลองที่นี่ได้ค่ะ
ถ้า ถ้าเรานำกิจกรรมที่ราชธานีอโศกไปใช้นะคะ ก็อาจจะทำให้เด็กไม่มีเวลาว่างในการที่จะมา เล่นโทรศัพท์มือถือเล่นเกมในออนไลน์นะคะ แล้วก็อบายมุขต่างๆด้วยค่ะ
ค่ะมีอะไรเพิ่มอีกไหม
มีแค่นี้
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณน้องๆทั้งสองมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กลุ่มกลุ่มนี้ประทับใจอะไรกันบ้างลูก
ประทับใจ
อ่า
น้ำตกครับ
ประทับใจน้ำตกเนาะมุมไหนมุมไหนที่ชอบที่สุด
เพราะว่า มุมนี้ครับ
ซางไรเดอร์
มุม สไลเดอร์ครับ
ซางไรเดอร์นะคะ มีใครเกิดอุบัติเหตุไหม
<laughs> นี่ครับ
อ๋อ ไปโดนอะไรมาล่ะลูก
ตกตรงนี้ครับ
เราเราตกตรงนี้เราตกเองเนาะมันลื่นเหรอลูก
ตกเองครับ น้ำแรงครับ
อ๋อ น้ำแรงมาก
ครับผมเกือบผมเกือบไหลไปนู่นเลยครับ
มัน มันลื่นเหรอครับ หรือหรือเราผิดจังหวะ
มันลื่นครับ
มันลื่นเนาะโอเคครับ ขอบคุณครับ เขาจะได้เราจะได้ปรับปรุงล่ะ แล้วแล้วหนูและน้องน้องรัชวุฒิล่ะประทับใจตรงไหนลูกที่มาครั้งนี้
ตรงนี้ครับ
ยังประทับใจน้ำตกน้ำน้ำตกด้านบนนั้นเหรอคะผาแหงนนั่นเหรอคะอ๋อว่ายน้ำได้ไหม
ครับผม ครับ ได้ครับ
ว่ายได้นะแล้วสองหนุ่มนี่ล่ะลูก อันนี้ชั้นอะไรกันนะ
เขามาดูก่อนจากครับ
อ๋อคะ
มาดูก่อน
ชมวิวครับ
มาดูก่อนจากหนูน้องอะไร
กลับบ้านครับ
ประทับใจตรงไหนลูกประทับใจเลย
ผมประทับใจอาหารการกินครับ
เนาะแล้วที่นอนน่ะที่นอนโอเคไหม
โอเคเลยครับ
อ๋ออาหารการกินกินได้เนาะพร้อมเพรียงสะอาดได้โอเคครับครับขอบคุณครับหนูอยู่ชั้นอะไรลูก
สะอาดด้วยที่นอน ครับ ขอบคุณครับ ผมมสี่ครับ
มสี่นะแล้วก็ชวนพ่อแม่แวะมานะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมาใหม่ครับ
เจริญค่ะ แล้วงานเอ่อช่วงงานอโศกรำลึกวันที่ห้านี้ก็มีนะคะ